ที่เราพูดคุยกันวันนี้นะครับ ความต้องการก็คืออยากจะให้ไปถึง ตัวนักศึกษาหรือคนที่คิดว่าจะต้องตกเป็นเหยื่อเนี่ยนะครับคนที่ต้องตกเป็นเหยื่อเนี่ยเขาไม่มีความรู้ในด้านนี้ คือทุกครั้งที่ผมพยายามประชาสัมพันธ์เนี่ยตั้งแต่เคยทำคอนเทนต์เคยทำอินโฟกราฟิกส่งมา เขาก็ดูนะฮะนักศึกษาที่ดูดูเสร็จแล้วโดนหลอก นะครับแล้วเขาก็บอกว่าไม่คิดว่าจะโดนนะครับ แต่อีกจุดหนึ่งเนี่ยที่ผมดูแล้วน่ะที่ได้ที่สำเร็จนั่นก็คือ อย่างคนที่อยู่ในห้องบรรยายเนี่ยแล้วผมมาพูดให้ฟังยกเคสอะไรมาให้ดูเนี่ยนะครับ เท่าที่ผ่านมายังไม่เคยมีใครถูกหลอก นะครับยังไม่เคยมีใครมาแจ้งความ นะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือ ให้นักศึกษาเนี่ยทำข้อสอบ นะครับซึ่งเรามีอยู่แล้วข้อสอบเนี่ย นะครับถ้าใครสามารถการทำข้อสอบเนี่ยเท่ากับว่าเป็นการให้นักศึกษาเนี่ยเข้ามาอ่านนะครับอ่านอย่างตั้งใจอย่างมีสมาธิเพื่อให้เห็นว่าให้ให้เห็นรู้กระบวนการอย่างน้อยต้องมีคำหรือมี คอนเทนต์อะไร ในข้อสอบเนี่ยที่ทำให้รู้ว่าอันนี้คือมิจฉาชีพนะครับเมื่อเขาได้อ่านแล้วเนี่ยนะครับทำข้อสอบแล้วเขาผ่านเนี่ย นะครับ แล้วเขาเมื่อเขารับสายมิจฉาชีพเนี่ยเขาจะไม่ถูกหลอก นะครับซึ่งตรงเนี้ยที่เราทำมาเนี่ยไอ้สองส่วนเนี่ยยังไม่เคยมีนักศึกษาที่มารับฟังบรรยายเรื่องทำข้อสอบเนี่ยถูกหลอกนะครับ แล้วแล้วมาแจ้งความเนี่ยไม่มีเลยนะครับก็เราฝากทางมหาวิทยาลัยที่จะ ทำไงก็ได้ให้สิ่งที่เราพูดไปเนี่ย เข้าถึงนักศึกษาได้ทุกคน นะครับทุกคนต้องรู้อาจจะเป็นภาคบังคับก็ยิ่งดีเลยนะครับ ขอบคุณครับขอเสริมอีกนิดนึงครับ เอ่อเรื่องของ นักศึกษานะครับ อย่าคิดว่ามุก คอลเซ็นเตอร์มีเท่านี้นะครับ เมื่อมุกนี้ใช้ไม่ได้ผลแล้วเขาจะมีมุกใหม่เขาจะมีการพัฒนามาเรื่อยๆนะครับ คำพูดไหนก็ตามที่มิจฉาชีพพูดแล้วล่ะไม่สำเร็จหลอกไม่สำเร็จเขาก็จะ ปัดออกไปนะครับคำพูดไหนก็ตามที่ เอามาใช้แล้วหลอกสำเร็จเนี่ยเขาจะพัฒนาคำพูดนั้นให้แบบแข็งแกร่งมากขึ้นดังนั้นเนี่ยฝากนักศึกษานะครับติดตามข้อมูลข่าวสาร นะครับอยู่ตลอดเวลาเพื่ออัปเดตให้ตัวเองเนี่ยมีภูมิต้านทานเหมือนเป็นวัคซีนครับที่ป้องกันโรคนะครับ
อันนี้เสริมครับว่าคนที่ที่ถูกหลอกเนาะมันก็จะมีงานวิจัยครับว่าจริงๆแล้วหลายๆคน ไอ คิว ดีครับ เป็นคนฉลาดถ้าเทียบถ้ามองในเรื่องของตัวเลข ไอ คิว แต่ทีนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าคนถูกหลอกทุกคนโง่เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งตีตาตัวเองว่าโง่นะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ประมาทครับไม่ระวังตัว คือคนที่ถูกหลอกหลายๆคนก็จะเป็นอย่างที่ที่ท่านผู้กำกับบอกว่า ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะโดน หรือมั่นใจแน่ๆว่าถ้าฉันโดนฉันก็จะรู้ทันหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องเตือนตัวเองทุกคนในในในที่นี้รวมถึงทุกคนที่ได้ดู งานเสวนาอันนี้หรือว่าได้ดูคลิป short เป็น reel หรืออะไรก็ตามอย่างเงี้ยคุณควรเตือนตัวเองตั้งแต่แรกว่าฉันถูก target เรียบร้อยแล้วเราถูก target จากมิจฉาชีพเรียบร้อยแล้วและวันใดวันหนึ่งเราจะโดน ไม่ว่าจะโดยทางตรงทางอ้อมหรือว่าเราจะคุยกับเขาต่อหรือไม่คุยกับเขาต่ออย่างเงี้ยเราเป็นคนที่ถูกเลือกเรียบร้อยแล้วซึ่งความรู้สึกนี้มันจะดีตอนที่เราถูกคนอื่นเลือกแบบไม่ที่ไม่ใช่มิจฉาชีพเนาะแต่ว่าแต่ว่าถ้าเป็นมิจฉาชีพเงี้ยอย่าเพิ่งไปรู้สึกแบบเออเราเราไม่โดนเลือกหรอกอย่างเงี้ยครับมันจะทำให้เราลดลดการตั้งการ์ดของเรา แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่ ที่จะช่วยโอเคนอกจากป้องกันเนาะแล้วก็ลดผลกระทบก็คือผู้ปกครอง ในเรื่องของการเลี้ยงดูครับ คือส่วนหนึ่งวัฒนธรรมบ้านเรามักจะเลี้ยงดูให้เด็กมีการเชื่อฟังไม่ค่อยวิพากษ์วิจารณ์ไม่ตั้งคำถามมันเป็นวัฒนธรรม ในโซนเอเชียโดยเฉพาะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับถ้าเราสังเกตเหยื่อเขาเรียก authority scam ก็จะมาจากเอเชียหรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีวัฒนธรรมร่วมกันในการที่ไม่เถียงไม่วิพากษ์วิจารณ์ผู้ที่มีอำนาจ มันก็เลยกลายเป็นว่าเมื่อโดน authority scam ก็จะเชื่อ เพราะว่าเราเราถูก train มาตั้งแต่เด็กว่าไม่ไม่เถียงอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นอาจจะฝากถึงผู้ปกครองเราสามารถสร้างลูกของเราให้เป็นไม่ใช่เด็กขี้เถียงนะครับ <laughs> คือการที่เขาวิพากษ์วิจารณ์เงี้ยมันทำให้เขามีต่อมเอ๊ะไวขึ้นครับเขาจะเอ๊ะมากขึ้นว่าเฮ้ยขนาดพ่อแม่ฉันฉันยังไม่เชื่อเลยเงี้ยเธอเป็นใคร <laughs> เธอเป็นใครมาบอกให้ฉันทำนู่นทำนี่อย่างเงี้ยครับหรือว่าเขามีทักษะในการตั้งคำถามตั้งข้อสังเกตในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับชีวิตเขาวิธีการเลี้ยงดูลักษณะเนี้ยก็จะทำให้เด็กตก มีความเปราะบางในการเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพน้อยลงแต่ทีเนี้ยถ้ามันเกิดเหตุขึ้นแล้วสิ่งที่อยากฝากไปถึงผู้ปกครองก็คือการตำหนิ การซ้ำเติมไม่รู้เหรอว่าเป็นมิจฉาชีพทำไมไม่เอะใจโอนเงินไปครั้งแรกแล้วทำไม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 ทั้งหลายทั้งปวงไม่ได้ช่วยให้ลูกของท่านเอ่อได้เงินคืนกลับมา สองคือมันจะเป็นการซ้ำเติมลูกของท่านว่า ตัวท่านเองรวมถึงครอบครัวนี้ไม่ใช่พื้นที่ปลอดภัยที่เขาจะ มาขอความช่วยเหลือได้ซึ่งจุดนี้จะกลายเป็นความเปราะบางเพิ่มเติมที่จะทำให้เด็กคนนี้มีความเสี่ยงมากขึ้นที่จะโดนมิจฉาชีพหลอกในอนาคตเพราะว่าเมื่อไหร่ที่ในอนาคตเขาโดนหลอกเขาก็จะไม่กล้ามาปรึกษาพวกคุณ เพราะฉะนั้นผู้ปกครองเองอาจจะต้อง ยอมรับนะครับว่าโอเคลูกตัวเองโดนหลอกและไม่ซ้ำเติมพวกเขา ถึงแม้ในใจจะมีหมื่นคำล้านคำพูดที่อยากจะด่าเหลือเกินอย่างเงี้ยเก็บไว้ในใจก่อนครับแล้วก็ลองลองพิจารณาดูว่าการการตำหนิเขาการซ้ำเติมพวกเขาเนี่ยมันช่วยมันช่วยเขาได้จริงๆไหม หรือการที่คุณเป็นเป็นพื้นที่ปลอดภัยตั้งแต่แรกแล้วอย่างอย่างที่ตอนแรกเราคุยกันนะครับมิจฉาชีพบอกให้เหยื่ออยู่คนเดียวเหยื่อดันเชื่อมิจฉาชีพมากกว่าผู้มากกว่ามาขอความช่วยเหลือจากผู้ปกครอง อันนี้มันก็เป็นจุดเอ๊ะจุดหนึ่งแล้วว่าอะไรทำให้บ้านหรือว่าครอบครัวไม่เป็นพื้นที่ปลอดภัยให้เด็กมาขอความช่วยเหลือตั้งแต่แรกเราเพราะฉะนั้นก็จะย้อนกลับไปที่การการเลี้ยงดูคือสังคมหน่วยย่อยที่สุดในสังคมเราก็คือครอบครัวถ้าครอบครัวเป็นพื้นที่ปลอดภัยถ้าเด็กเอ๊ะเด็กจะกลับไปหาเด็กจะกล้าไปตั้งคำถามหรือขอความช่วยเหลือจากผู้ปกครองแต่ถ้าที่นั่นครอบครัวหรือว่า ผู้ปกครองไม่ใช่พื้นที่ปลอดภัยเขาก็จะไม่กลับไปแล้วเขาจะพยายาม ทำตัวไม่เป็นปัญหา สำหรับผู้ปกครองที่เขารัก อย่างเงี้ยครับอันนี้ก็จะฝากไว้ถึงตัวน้องๆด้วยคนที่มั่นใจว่าเราจะไม่เป็นเหยื่อของมิจฉาชีพแน่นอนอย่าลดการป้องกันตัวเองหรือคนที่ มั่นใจว่าตัวเองจะไม่ถูกเลือกอย่าประมาทแล้วก็ฝากถึงผู้ปกครองว่า ไม่ซ้ำเติมลูกๆครับ อยู่ข้างๆพวกเขาแม้พวกเขาจะโดนหลอก
อาจารย์มีอะไรอยากเสริมหรือว่าอยากฝากไหมคะ โอเค
สักสักหน่อยก็ได้ <laughs> ก็ จริงๆก็เรื่องของเอะใจอีกอย่างหนึ่งก็ อาจจะตกหล่นไปในประเด็นระหว่างทางครับบางทีก็ตกหล่นไปขอมาเก็บตกนิดหน่อยนะครับว่าเอ๊ะอะไรที่จะทำให้เอ๊ะเนาะมีอีกจุดหนึ่งก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราถูกอีกฝ่ายตรงข้ามอ่ะให้จะเปลี่ยนวิธีช่องทางในการติดต่อเมื่อไหร่เนี่ยให้เริ่มเอะใจแล้ว จากโทรอยู่ดีๆเปลี่ยนเป็นไลน์
อืม
ให้เริ่มเอะใจแล้วเพราะไลน์ ใครจะสมัครก็ได้ เป็นอีเมลใครจะสมัครก็ได้แล้วจะปลอมชื่อเป็นชื่อใครก็ได้รูปพวกเราโพสต์กันในอินเทอร์เน็ตถูกเอาไปใช้เป็นโปรไฟล์ปลอมได้อยู่แล้วเดี๋ยวนี้ยิ่งมี เอ ไอ อีกอาจจะมีรูปเล็กๆน้อยๆก็กลายเป็นทำให้ดูเป็นเหมือนกับว่าเป็นประวัติคนนั้นจริงๆได้เนาะที่จะให้เอะใจก็คือเรื่องนี้ครับหนึ่งก็คือโอเคแหละถ้าเมื่อไหร่ที่เปลี่ยนช่องทางติดต่อจากปกติติดต่ออาจารย์ที่ปรึกษาทางสมมติมช.เราใช้ Microsoft Teams อยู่ดีๆกลายเป็นอาจารย์วันนี้มาแปลกบอกให้แอดไลน์นี้มา
อืม
เอออันนี้เริ่มจะแปลกๆแล้วให้เอะเอะใจเนาะเออผมอยากให้ยังมีประเด็นว่าเอ๊ะนี่มิจจี้หรือเปล่าใช่ไหมเหมือนชื่อเสวนาวันนี้แต่อีกอันนึงก็คือถ้าเอ๊ะบอกให้วิดีโอคอลเมื่อไหร่ให้เอะใจเพราะว่าทุกครั้งที่เราวิดีโอคอลครับหรือทุกครั้งที่เราโทรศัพท์ก็ตามเนี่ยอีกฝั่งอัดเสียงอาจจะเป็นกำลังเป็นประเด็นที่ โต้เถียงกันอยู่อีกฝั่งอัดเสียงเนี่ยเราไม่ทราบนะครับ จะมีสองกรณีคือถ้าอัดเสียงโดยการกดไปตอนที่กดใน เมนูเพิ่มตอนที่โทรแล้วกดอัดเสียงโดยทั่วไปกฎหมายจะมีให้บอกว่าต้องแจ้งว่า สายนี้กำลังถูกบันทึกเสียงจะคล้ายๆกับเวลาเราโทรกับประกันหรือโทรกับอะไรที่เขาสอบถามความเสี่ยงเนี่ยเนาะ กับอีกแบบหนึ่งก็คือฝั่งอีกฝั่งนึงแหละเขาอัดแต่เราไม่รู้ครับ เขาอัดได้หมดนะครับหน้าจอแต่ไม่ใช่หน้าหน้าจอเรานะหน้าจอเขาแต่พอเราวิดีโอคอลก็รูปเรานั่นเองแล้วก็เสียงด้วย ซึ่ง จะเอาไปทำอะไรต่อจะ broadcast ต่อจะไลฟ์ต่อหรือจะเก็บไว้เพื่อสุดท้ายเอามาแบล็กเมย์ก็ได้ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ยังเป็นประเด็นที่ตะกี้ตกไปก็อยากจะให้เอามาเอ๊ะกันด้วยเนาะครับ